สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง นะครับการเปลี่ยน ก้านลูกสูบนะครับ ตัวนี้ครับคือก้านลูกสูบนะครับ นี่ครับ ก็มีพี่น้องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของเราก็ถามเข้ามานะครับว่า อยากจะให้ เปลี่ยน ก้านลูกสูบนะครับก็คือตัวนี้นะครับก้านลูกสูบนะครับพี่น้อง ถ้าเปลี่ยน เราเปลี่ยนเองไม่ได้ครับเพราะว่า ต้องให้โรงกลึงนะครับเขากลึง อัดออกให้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเองคงไม่ได้ตัวนี้นะครับต้องอาศัยโรงกลึงนะครับพี่น้อง ก็ดีมากครับพี่น้อง เอฟ ซี ของเรานะครับที่ ถามกันมาอย่างนี้ครับ ก็ดีมากเลยนะครับ จะ ให้พี่น้องเราทุกคนได้รู้จักนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเปลี่ยนเองหรือว่า ทิ้งนะครับ ก็บางทีนะครับเครื่องยนต์อย่างว่านะครับ ทำงานบางทีก็ลูกปืน ก้าน ตัวล่างอย่างนี้นะครับแตก ถ้าแตกแล้วก็ทำงานไม่ได้ครับ นะครับเพราะว่าลูกปืนถ้าแตกทำงานไม่ได้มันก็ จะ หลุดออกมานะครับแล้วก็ไปโดนหัวลูกสูบ ผนังเสื้อสูบเราเสียนะครับ ก็ทำงานไม่ได้นะครับ ถ้าตัวบน นะครับ ถ้าลูกปืนตัวบนแตกอันนี้ไม่มีปัญหาครับ ง่ายนิดเดียวครับ แล้วก็ซื้อลูกปืนนี่ครับลูกปืนผมเอาเก็บไว้ข้างใน นะครับ พอดีมีโอกาสนะครับได้ มีของเก่าเก็บ ทิ้งไว้นะครับ ก็มาไล่ให้ดูกันนะครับให้เข้าใจ นี่นะครับ แล้วก็ซื้อเฉพาะลูกปืนนะครับตัวข้างในนี่แหละ ก็มาใส่ รูก้านตัวบนอันนี้มันง่ายครับเปลี่ยนง่ายไม่เสียครับอันนี้ไม่เสีย นะครับถ้า ถ้าลูกปืนตัวล่าง ก็มีอย่างเดียวครับต้องไปอัดออกนะครับ ต้องไปให้โรงกลึงเขาเขาจะเข้าใจเองครับโรงกลึงเขาจะอัดออก นะครับเขาจะใช้เครื่อง กดออกให้นะครับแล้วก็ แล้วก็ไปซื้อก้านใหม่มาเขาจะมีลูกปืนมาด้วยนะครับมาให้เราครับ แล้วก็ ให้โรงกลึงอัดคืนให้นะครับเขาจะอัดเข้าให้นะครับเวลาอัดออก เอาตัวเก่าทิ้งนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เขาจะ เอาตัวใหม่มาเข้า แล้วก็จะอัดเข้าเหมือนเดิม แล้วก็ จะไปตั้งศูนย์ นะครับ ตั้งศูนย์ ให้เสมอกันนะครับ ให้เขาเหวี่ยงได้เสมอ เขาจะตั้งศูนย์ให้ด้วยลงกลึงครับ ถ้าเราทำเองไม่ได้นะครับ พี่น้องเข้าใจนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเขาตั้งศูนย์ให้แล้วเราก็มาประกอบเองได้นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้า ลูกปืน นะครับ ข้อเหวี่ยง สองข้างมันแตก มันก็เปลี่ยนง่ายครับ ไม่ยากตัวนี้ไม่ต้อง มาว่าจะมาถอดอะไรลื้ออะไรลื้อเฉพาะ ออกมาแล้วก็ถอดออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกปืนนะครับ อันนี้ลูกปืนติด ติดกับเครื่องมา มันเป็นเบอร์อะไรเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ตัวนี้มันเป็นเบอร์ เดี๋ยวนะครับดู ตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวเล็ก ตัวนี้มันเป็นเบอร์ หกสองศูนย์สอง พี หก นะครับ หกสองศูนย์สอง พี หก นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวใหญ่ แล้วมันมีตัวเล็กนะครับ เครื่องของตัวนี้มัน ด้านหนึ่งเล็ก ด้านหนึ่งใหญ่นะครับ เนี่ยของ Mitsu Power นะครับ เอ็ม พี สามสองแปด อี นะครับ อีก อีกด้านนี้นะครับ ตัวเล็ก เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ มองไม่ค่อยชัดเลยนะครับ สายตามก็ เขาบอกว่าอะไรนะ หกศูนย์ศูนย์สอง พี หก ครับตัวนี้ จะเห็นไหมครับ มันก็ลางๆครับ หกศูนย์ศูนย์สอง พี หก อันนี้ตัวเล็กครับ นี่เล็กใหญ่ ตัวเล็กจะ อยู่ด้านของ ทางข้างลานสตาร์ทนะครับ แต่ว่าตัวใหญ่ จะอยู่ด้านของ โมเลไฟนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้เครื่องตัวนี้นะครับ ปกติเครื่องทั่วไปก็ จะเท่ากันครับเบอร์นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่เท่ากัน ก็ มาบอกพี่น้องนะครับ ว่า ให้เข้าใจกันอย่างนี้นะครับ ถ้าก้าน ข้อเหวี่ยง ต้องอาศัยโรงกลึงอัดนะครับ อย่างเดียว ถ้าก้านเราเบี้ยวบิด หนีศูนย์หรือว่า ลูกปืนก้านแตก ก็เหมือนว่านั่นนะครับ ก็ไปให้เขา อัดออก แล้วก็ซื้อตัวใหม่มาอัดเข้า แล้วก็ตั้งศูนย์ พอได้ศูนย์แล้วก็มาประกอบนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนช่างๆเราก็ต้องอาศัยโรงกลึงนะครับ ก็ ขอขอบคุณพี่น้องที่คอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เป็นความรู้อีกอย่างให้พี่น้องของเราได้ รู้จักว่าเออมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือทางของ ก้านนะครับ ก้านลูกสูบนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆที่พี่น้องที่ติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องครับ เผื่อมีอะไรดีๆก็ จะมาออกให้พี่น้อง รู้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ